กราบสบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสุขุสุคน ว่าจะเป็น FC ภายในประเทศหรือต่างประเทศนะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องสาวแก้วบ้านเฮาอีกแล้วพ่อพี่น้องเอ้ยโดยมื้อนี้ก็มาพบพ่อกับสาวแก้วอยู่ที่ทงไร่ทงนาเนาะมื้อนี้สาวแก้วก็ ลุยขี้ตมมาพ่อพี่น้อง มาตามคำขอของ FC เพิ่นพ่อพี่น้องเนาะเพิ่นว่าสาวแก้วเอ้ยไปหานา สาวบัวคำเพิ่นให้ในเด้อเพิ่นน่ะเนาะ คิดฮอดคิดถึงเพิ่นเพิ่นน่ะโดยสาวแก้วก็ลุยขี้ตมมาพ่อพี่น้อง ตอนนี้สแกวกำฮอนหาหัวหน้าคนที่เรียบร้อยแล้วพ่อพี่น้อง นั่นสแกวก็สิพาพี่พี่น้องเข้าไปหาทางสาวบัวคำเพิ่นเลยพ่อพี่น้อง เนาะ โดย กะก่อนสแกวสิไปเนาะสแกวก็ฝากในเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เพื่อทุกคนทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามช่องสแกวบ้านเฮานำแน่เด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้สแกวสร้างคลิปต่อๆไปพี่น้องเอ้ย โดย คนอื่นเนาะก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณ FC เพื่อทุกคนทุกคน ที่เข้ามารับชมช่องสแกนแต่ต้นจนว่าจบพ่อพี่น้อง โดยนะเพื่อเป็นการศึกษาเสียเวลาสแกนกับสวัสดีพี่น้องเข้าไปทักทายสวัสดีทางเอื้อยบัวคำกันเลยพ่อพี่น้องโอเค โอเคพ่อพี่น้องเนาะมื้อนี้สแกนก็มาหาทาง สาวบัวคำเพิ่นอยู่ที่ไร่ที่นาเนาะกับป้าตมีทีมงาน YouTube เฮาหลายหลายคนพ่อพี่น้องเนาะ โดยสบายดีเด้อเบิดกูกูคนเนาะ โดยไผก็ด้วยขี้ตมมา โดยป้าพุ่นน่ะ ทางนี้กันเนาะ โดยสบายดีเด้อบ่กูกูคนป้า
สบายดีเนาะ
ตะ เจ้าคือมานั่นแท้นี่ด้วยขี้ตมมาเลยบ่
แม่น
แม่นรถข่อยมันของแท้
อ๋อ โอ้
เห็นอยู่รถแต่เจ้าจอดไว้ว่าเขามาเอาชิ้นงัวบ่นี่ว่าคือรถลายแท้
ยันว่ารถบ้าบ่ฮอดยันว่ามีขี้ตมข่อยกะ
ที่จริงทางให้ง่ายก่อนเนาะ
โดย
ง่ายก่อนลงมาแต่บ้านอีก
ลงมาแต่บ้านยังอย่างยาก
แม่น
แต่ทางเกาะชู้ข่อยกับฮู้
ใช้ลูกเราน่ะบ่ได้มาบ่
ลูกไผ
ลูกเจ้าน่ะ
บ่ได้เอามา
โอ้
บ่ได้มากับสามีมื้อนี้
โอ้เอาแต่พอมา
เอาแต่พอเอ้ยลูกย่านขับรถบ่ถนัดมันขี้ตม
อ๋อทางยากเนาะทางเปื้อน
โดยอ่ะเข้าไปหาเพิ่นกันเด้อ
โดย
โดยสบายดีเนาะก็จะได้เข้าไปหาทาง สาวบัวคำเพิ่นเด้อเพิ่นพี่น้องเนาะมื้อนี้เพิ่นก็อยู่ไร่อยู่นานี่บุกมาฮอดนาเลยเพิ่นพี่น้องอ๋อ ลุกถึงที่เลย โดยสบายดี นั่งเก็บเจียลูกอ่ะสบายดีป้าลุงก็ลูก
สบายดีคนลูกละ
สบายดีกัน เออ อ่ะอย่าไปอีกไปนั่งพุ่นก็ได้ขอนั่งนั่นแน่
มาที่ลูกมานั่ง
เออสินั่งเตียงเพิ่นได้เพิ่นพี่น้องเอ้ยยืนได้ก็เมื่อยแล้วเนาะ <laughs>
โอ้ย เฮ้ย
บ่เคยเห็นคนมาหลายบ่
เพิ่น
โอ้ เคย
มายังแล้วว่ามาจับหอมบ่นี่ว่า
<laughs> ยันว่าเพิ่นมาจับบ่นาง โอ้ยเพิ่นบ่จับ นั่นแหละเพิ่นเอาขนมมาให้กิน
เมื่อกี้รถมาหลายปัญญา
เออ
บ่นะ
อ่ะมื้อนี้อยู่หน้าผู้เดียวบ่มื้อนี้นะ
อยู่กับลูกนี่แหละ
อยู่กับลูกสองคน
โดย
น้องไปทางใดซะ
พูดไปกุจิโลอยู่ดงพุ่น
อ๋อ
กุจิโล
เพิ่นไปกับไผนะ
ไปกับหมู่แน่เขาป่าร้อนป่าหญ้า
อ๋อ เลยอ่ะเจ้าก็มีรถจักรบ่ มีรถจักรอ๋อ
มีกับผัวหาช่างไว้ตะกี้พุ่นแล้วเถียงให้เถียงนาน่ะ
เออรถจักรเก่าของปัวป้าไว้ให้เนาะ
เพิ่นเฮ็ดเพิ่นหาไว้ตะกี้พุ่นแหละ
ว่าเนี่ย เดี๋ยว
เพิ่นบ่อยู่แล้วก็เบิดไม้เบิดมืออย่างบอกอยู่ขายกิ๊ดขายกี้อีหยังก็ได้
<laughs> ว่าจะคนไปหา
บ่ได้ไปทางใด
อ๋อแม่นเนาะ ทางเพิ่นก็ฮะ
เพิ่นบ่เฮ็ดเพิ่นบ่สร้างไว้ก็บ่ได้ช้ำนี่ช้ำบ่มีครับ
เพราะว่าเฮาสิไปหาหยังก็ยากเนาะเพราะว่าลูกก็ยังน้อยเพิ่นน้อยเนาะ คือซ้ำนี่แหละน่ะ น้องผู้น้อยเพิ่นผู้เอื้อยเพิ่นก็ไปขุดนำแม่สาวบ่
ไปนำกัน
โอ้ไปหาขุดจิรอหาขายบ่
เออ
เจ้าก็ขุดบ่เจ้าก็ เนาะก็มีทาง FC หลายๆคนคือว่าในเพิ่นเห็นในคลิปสาวแก้วเนาะเพิ่นก็อีดูตนสงสารทางครอบครัวของเอื้อยบัวคำ เอื้อยบัวคำเนาะ
โดย
โดยแล้วก็เพิ่นก็เลยฝากมาถามว่ามีอันเบอร์เอื้อยบัวคำบ่หรือว่าเอื้อยบัวคำเพิ่นมีเฟซมีได้บ่เพิ่นน่ะเนาะ
บ่มีฮอดเพชรฮอดลายแล้ว <laughs> ลิ้นฮอดบ่เป็นจ้ำบ่มีฮอดเบอร์แล้วเนาะนะ
โดย บ่มีโทรศัพท์ใช้
บ่มีฮอดโทรศัพท์ใช้แหละ
โอ้โทรศัพท์ใช้ก็บ่มีเนาะพ่อพี่น้อง เออก็สิเอามาแต่ไสเนาะ
ก็จะเอามาใส่หาเงินกะบ่จักความหาสิแหล้วทุกข์ยากเนาะนะ กุดจิรอขายก็บ่ได้แต่ซื้อขนมให้ลูกหลานี่ บ่พอสิจุบโทรศัพท์ซื้อ
จักสิไปหาหยังติ บ้านเฮาก็คือว่าเนาะเศรษฐกิจมันก็ พอประมาณนี้แหละคือว่าเนี่ยเนาะ ทางครอบครัวเพิ่นก็ขาดเคินเหลือเกินว่าพี่น้องเนาะ เพิ่นว่าแต่คันลูกอยากดิ้นโทรศัพท์ยังบ่ได้ดิ้นบ่เนาะ
ก็
ดิ้นญาติดิ้นญาตินำกันก็เอื้อย โอ้ยญาติไปญาติมาแตกซ้ำ <laughs> กลายเป็นบ่ได้ดิ้นว่าพี่น้องเอ้ยเนาะก็ ทาง FC เพิ่นก็อยากได้เบอร์อยากได้เฟซอยากได้ LINE แต่ว่าบ่มีเนาะ
บ่มีโทรศัพท์เนาะ
โดยทางเพิ่นก็ โดยก็ต้องขอโทษขออภัยนำ FC เบิดทุกผู้ทุกคนเนาะทางเอื้อยบัวคำเพิ่นนี่ก็บ่มีเฟซมี LINE เพิ่นมีน้อย โดยว่า ถือว่านอนอยู่ไร่อยู่นาบ่เจ้าบ่ได้เข้าบ้านบ่
นอนอยู่นาที่แหละ
อ๋อ เท่าแล้วเขาได้น้ำเพิ่นบ่
โดย
หรือว่ายามน้ำแล้งก็จะนอนอยู่นาพี่
ยามแลงกับเมื่อบ้าน นอนอยู่บ้านหมดแหละยามนามันหมู่พี่ผู้อยู่แล้วก็พากันอยู่ น้องก็มานอนนำบ่เมื่ออีกได้น้องก็
โอ้น้องพ่อบ่ น้องก็อยู่นำเจ้านี่
อยู่นี่แหละ
อืม
พ่อเสียแม่เสียแล้วก็บ่มีผู้ใดก็ลงมาอยู่นำเอื้อย
โอ้แม่นเนาะเพราะว่าทางเพิ่นก็บ่มีผู้เพิ่งพาอาศัย บัดแท้มาอยู่นำเอื้อยเอื้อยก็บ่มีผู้พาเฮ็ดอีก
บ่มีบางคนบ่มีก็อยู่นำกันจิแล้วก็มอมแง้มๆอยู่จังหวะ
โดยก็เฮ็ดไปเนาะ ก็ข้าวน้ำซ้ำปลาก็กุ้มอยู่กุ้มกินอยู่บ่
ก็กุ้มอยู่คันว่าเราบ่ขาย ส่วนหลายก็คันแนวบ่มีเนาะบ่ได้หาหยัง ยามเป็นเวียกเป็นงานอยู่บ้านอยู่เมืองก็ มันบ่มีก็เยาะเยาะเยาะเรื่อยเยาะลงแล้วก็อยากขาดเคินแหละ
เยาะในได้แม่นบ่ มันก็บ่อยากกุ้มในได้เนาะ
เยาะเรื่อยแล้วก็อยากขาดปากแหละ
เพื่อฮอดยามนี้ก็คือว่าหั่นแหละ โดยเพื่อฮอดยามนี้มันก็เบิดได้เนาะข้าวน้ำเนาะเพราะว่าเฮาแบบบ่ได้หาหยังคือว่าได้เนาะ
บ่ได้หาหยัง
บ่มีผู้เพิ่งพาอาศัยบ่มีผู้พาเฮ็ดพาสร้างเนาะ โดย
บ่มีเนาะนะอิหยังก็บ่มีเนาะ
สิไปทางใดก็ยากเนาะ
ยากนำตัวน้อยๆนี่แหละ คนขี้ดื้อน้อย
ยากนำผู้น้อย
ยากคนขี้ดื้อน้อยนี่แหละนะ
เจ้าคือบ่ไปหาคุดจิรอนำเอื้อยเจ้าน่ะ
<laughs> บอกว่าได้ไหมลูก ขุดยังบ่ได้ฉันน่ะ
เอื้อยบ่ให้ไป
ขุดแถวเดินก็ยังบ่อยากถึง
ย่านไห้เนาะ
<laughs> ถึงอยู่บ่ถึงอยู่ติ
อ๋อ อันเพิ่น อันขออนุญาตถามอีกเนาะอันที่พ่อเพิ่นเสียนี่เพิ่นก็ยังน้อยเติบบ่
2 ปีปลายบ่
โอ้
2 ปีปลายนี่แหละพ่อเสียปะ
แต่ว่าทางเจ้าก็ยังบ่ได้สร้างครอบครัวเลย
อ้าง
โอ้โดยๆเพิ่นว่าเพิ่นกับเพิ่นฝากมาถามอีกเนาะทาง FC เพิ่นฝากมาถามว่าถ้าแบบว่ามีคนมาจีบมาแบบว่าสักจะพาสร้างครอบสร้างครัวนี่เจ้าก็สิพร้อมอยู่บ่เพิ่นว่า
พร้อมอยู่เนาะนางกับเพิ่นบ่ตีทุกข์ตียากเนาะ
โอ้ถ้าแบบว่าทางสาวบัวคำนี่คันเพิ่นบ่ติทางเฮาเนาะทางเฮาเป็นมีลูกติดแน่อย่างทางเฮาทุกข์เฮายากนี่ก็ พร้อมอยู่เนาะ
ทุกข์ยากลำบากสิแหละ
คือพ่อแม่พี่น้องเห็นเนาะ
เพิ่นบ่ติเนาะนะ เอาแบบใดเด้ก็เอา
เอาขนมมาฝากเด็กน้อยขี้ดื้อก่อนว่ะ
เฮ็ดแนวใดเด้เอาขนมให้เพิ่นเนาะ บ่นะ
เอาเป็นบ่
ฮะ
เอาบ่ขนมนี่
นกมือก่อนน่ะ
เอาบ่ เอาหรือบ่เอา
นั่งจับมือเลย
เอาโอ้นั่งดีๆ
นั่งดีๆก็นบมือเอาเลย
เห็นได้เอา เฮ็ดอะไร
ขอบใจเด้อ
เอาเป็นบ่
นบมือแล้วก็เอาน้ำเพิ่นแหละ
อ่ะ อ่ะขนมนี่ลูกเอาขนมมาต้อนลูกเพิ่นเนาะ
นบมือแล้วว่า
โอ้ หนูมือขอบใจเด้อ
นบมือ
เออ เออผู้สนใจเพิ่นยังอายกล้องอยู่เนาะ
คนอย่างเด้ เพิ่นว่าอย่างเด้ว่าได้ย่านเด้แล้วว่า
เออเพิ่นย้าน
เขาก็เห็นเพิ่นขี่รถมาแล้ว
แม่นเนาะก็ตกใจเนาะนางเนาะ เพราะว่าบ่เคยเห็นจักเทื่ออ๋อคนบ่เคยเห็นก็มาว่ะ จักว่าเพิ่นสิมาจับคนขี้ดื้อจัก เจ้าดื้อบ่
อย่าดื้อเด้อบัดเด้อ
ฮะ
อย่าดื้อเด้อกับแม่บอก เดี๋ยวเพิ่นจับได้เพิ่นจับไปให้ลูกได้
เออ โอ้ยเพิ่นจับไปบ่เห็นแม่ได้ เพิ่นนี่ โอ้เพิ่นเจ็บท้องโดนท้อง
แม่นี่แหละ
เออแม่ บ่ได้ไปหาเห็ดหาหอนคือหมู่บ่
เขาไปอยู่วานได้เฮ็ดเถ่าน้อยนึงพอได้มาแกงเทื่อนึงแล้ว
อืม
แม่บ่ได้ไปทางใดดอกแม่
อยากนำไร่นำนา เออ
บ่หันบ่มั่งในปานนี้แหละไปทางใดก็ได้
โอ้ เป็นพยาธิพร้อมบ่เจ้ากะ อืม
พยาธิบ่จักโรคกระเพาะ อยู่ทงบีได้ปาดแล้วก็ยังอยู่เลย
โอ้
ยังบ่ได้เพิ่นเอาออกให้บ่เบิด
โอ้ดูดูดู
บาดเจ็บก็เจ็บอยู่เฮ็ดหนักบ่ได้
อืมฉันนี่เนาะชีวิตเพิ่นก็ไปเนาะเว้ยแถมยังมีพยาธิประจำตัวอีกเนาะ
นี่แหละ
แบบว่าถ้าเราอยากไปปาดนี่ปาดได้บ่
จักบ่ถาม
ปาดอีกก็ได้บ่
จักแล้วบ่จัก
กินเนาะลูก
อยากบ่
เออเออกินเด้อกินเด้อ อันว่าแต่ว่าเจ้าก็บ่ได้ลองถามเพิ่นบ่
บ่
เพราะว่าเคยปะเทื่อหนึงแล้วบ่
ปาดแล้วเพิ่นเอาออกให้บ่เบิด
อืมเนาะ โดยโดยโดย
คันเฮ็ดหนักแน่ก็เจ็บแต่บ่ได้ไปทางใดแล้วอยู่
อื มโดยโดยโดย เนาะ ก็คือ
เขาหมู่ว่าคันมีเงินก็ปาดได้ค่ะจักแล้วว่า แม่นุ่นได้ยังปาดได้เฮาสามเทื่อ
อ๋อ อากะเว้าบ่ได้แล้วหมู่เว้ามีเงินปาได้เฮาก็อุกตัวนี้แหล้วเนาะ <laughs> อุกตัวที่ว่ามันขาดเงินค้ำก็บ่มีแน่นอน
บ่มีเงินบ่มีคำซี้แหละ
อืม แต่ว่า
หาอยาก
เจ็บก็ต้องทน อืม โฮ้ยมีหยังก็หามีหยังก็อันนั้นแหละเนาะ มีเงินก็หากู้หายืมมาแหล้ว ถ้ากว่าเจ้าสิอดทนให้มันเจ็บบ่
คำว่าเรากินพิษแล้วก็เจ็บอยู่เดะ
อืม
เฮ็ดหนักนี่ก็เจ็บแหละ
ฮะ เจ้าคือบ่ไปหาหมอไปปาดไปหยัง
บ่ได้ไปแล้วบ่มีเงินบ่มีคำซี้แหละ
บ่อดอดไปเนาะ
พออยู่แล้วก็อยู่ไปซี้
บัดขึ้นไปเดียวเบิ่งหน้าลูกโอ้คันกูไปปาดนี่ลูกกูสิกินหยังเด้ติ ว่าเพิ่นก็จะไปยืมน้ำเอื้อยน้ำน้องก็จักสิเอาหยังแทนแม่นบ่
เบิดแหละอิหยังขายเบิดแหละ
อืม
มีขายเลยหยังก็ได้ จนเบิดแล้วบ่มีหยังเลย
สักหน่อยก็สิบ่มีหน้าให้ลูกกินบ่ได้เนาะนะ อืมเป็นไดแซ่บบ่ แซ่บบ่ เออ
เพิ่นบ่ได้มาจับเพิ่นซื้อขนมมาให้
ไปซื้อขนมมาให้ได้มันบ่ได้มาจับเจ้าได้นะ
เพิ่นบ่ได้มาจับดอก
มีแต่เจ้าอยากได้อยู่บ่พ่อใหม่นะ ฮะ อยากได้ โอ้พอได้ผู้มาเลี้ยงซอยเนาะนางเนาะ พอมีผู้พาเฮ็ดให้เฮ็ดนาบ่ โอ้ อันแต่ละปีนี่ก็บ่มีผู้พาเฮ็ดให้เฮ็ดนาเนาะ
บ่
ยาก อืม โดย
ปีแล้วอันปีก่อนก็เอาลุงหั่นเด้ ลุงเขียวน่ะมาซอยมาเฮ็ดซอยก็ได้แบ่งกันก็บ่ได้หลาย
อืม ก็ได้เทื่อผู้เล็กผู้น้อยเนาะ
ก็บ่พอสิได้หลายแล้วได้แบ่งครึ่งกันเด้
โดยกับนาเฮาอีกอย่างนาเฮาก็บ่หลายเนาะ โอ้ย ทางเพิ่นก็ พร้อมสิเปิดใจอยู่พ่อแม่พี่น้องเนาะ ทางสาวบัวคำเพิ่นก็อยากได้ผู้พาสร้างภาษาแหน่เพิ่นน่ะเนาะ ความถ้าว่าบ่ติทางเพิ่นทุกข์เพิ่นยากเพิ่นว่า เพราะว่าทางเพิ่นก็ทุกข์ยากแน่กับอีกอย่างเนาะทางเฮาก็มีพยาธิประจำตัวแม่นนะแม่นว่า
มี
โดย ก็จะไปคือว่าเนี่ยพี่น้องคือสาวแก้วเว้าผ่านมาเนาะจะไปหาหมอก็บ่มีเงิน ยากตัวนี้เนาะเอ้ย
ยากนำเงินเฮ็ดหยัง
<sighs> บัด
ยากนำเงินนำคำนี่แหลีะ
ม ดำ ก็สิว่าบ่มีอีหลีก็บ่แม่นเนาะมีดำเด็กน้อยแบบว่า
มีพอได้ซื้อใช้ซี้แหละ
พอได้ซื้อใช้ซื้อแหน่แต่ว่าสิไปหาหมอบัดเบิดทางนี้แม่นน่ะว่ะ
เบิด
โดยสักหน่อยลูกแอวกินหั้นกินนี่ก็สิบ่มีอีกเนาะ
บ่มีแหละ
อืมคิดใส่ลูกแหละ อดก่อน
อดก่อนเจ็บก็
อ๋อเจ็บก็อดเอา
อดมันพออยู่แล้วอยู่ไปซี้แหละ
อืม มีแต่กินยาแก้ปวดเอา
จักแล้วบัด เจ็บไปบ่ได้อันนี้เพิ่นจักแหละ
ว้าสิเอาจนไปบ่ไล่พุ่นบ่
สิได้แล่นหาพี่หาน้องอยู่
<laughs> สิเอาจนไปบ่ได้พุ่นแน่นี่เนาะ
พออยู่แล้วก็อยู่ไปซี้แหละคันสิไปก็ สิไปกู้ไปยืมหมู่ก็มันบ่มีให้จักสิเอาหยังให้เนาะ
อืมโดยแม่นอยู่เนาะ
บ่พูดงัวเงี้ยก็ขายเบิดแล้วขายเทื่อละเล็กเทื่อละน้อยเบิดไปบัด
งัวก็บ่มี
มีอันนี้ก็งัวพ่อเลี้ยงจ้างเพิ่นแหละ
เลี้ยงจ้างบ่เนี่ย
เลี้ยงเอาลูกเพิ่นแหละ
โอ
เอาลูกงั
้
วนำเฮือนนำซานน่ะเบิดแล้ว
โดย อืม
เลี้ยงรับจ้างเอาลูก
ถือว่าทั้งเจ้านี่บ่มีหยังเลย
บ่
โอ้
มีเฮือนมีชานมีเถียงไร่เถียงนาซี้แหละหมู่ว่ามีพอได้อยู่ได้กินบัดมันปัดบ่มีอันตัวเงินตัวคำแหล้วเนาะเราบ่มีตัวพาเฮ็ดพาไป
อืม โดย
มีอันหยังก็มีอยู่พอได้ซี้แหล้วน่ะ
อืม
คือเถียงไร่เถียงนาก็มีไปซี้แหละ
มีพอได้อยู่เถียงไร่เถียงนาตั้งแต่ผัวพาเฮ็ดให้แตะกี้พู้
แม่น
โดย
เพิ่นเฮ็ดเพิ่นสร้างไว้แล้วเพิ่นก็บ่ได้อยู่ใช้เพิ่นก็ไปปะ
อืมโดย
เราก็เบิดไม้เบิดมือแล้วบัด บ่มีผู้พาเฮ็ดพาหาแน่
แม่นเนาะ ก็จักสิว่าจั่งใดเนาะ อยู่นาก็บ่ได้มีน้ำสร้างบ่
มี
โอ้
เค็มเค็มน้ำ
อืม
น้ำเค็ม
คิดว่าบ่มีน้ำสร้างน้ำหยังนะแบบ อยู่นานี่ก็
พ่อแม่เฒ่ามาอยู่พี้แหละ
บ่ได้มี ไฟแสงอาทิตย์ได้เนาะ
บ่
อ๋อ แต่ว่ากันอยู่ทางนี้ก็ยังไคอยู่หน่อยหนึงเนาะเพราะว่าที่ของกะที่แน่ นอนก็สิบ่เป็นตาย้าน อืม
ไคแหน่อยู่
นอนก็เจ้านอน3-4คนนี่บ่
ลูกสองคนกับน้องผู้หนึ่งหั้นแหล้วน้องสาว
โดย น้องเพิ่นยังบ่ได้สร้างครอบครัวบ่
ยัง
เป็นผู้สาวโสดซิ่งๆอ๋อเพิ่นก็สิเปิดใจอยู่บ่เนาะ
โสด จักแหล้ว
ก็รอถามเพิ่นอีกทีเนาะ
บ่อยู่
เออเพิ่นบ่อยู่
เพิ่นอยู่แต่กุดจิโล
ก็ซาทางเอื้อยก็อยากให้เพิ่นเป็นครอบเป็นครัวอยู่เนาะ พอได้พึ่งพาอาศัยเพิ่นอีก
ซั่นแหละมันบ่มีผู้เก็บผู้เอามันนี่แหละ
<laughs>
หึ หยัง
ถือว่าเนาะความทุกข์ความยากพ่อพี่น้องเนาะ ทาง เอื้อยบัวคำเพิ่นก็ ทั้งไม่ห้างไม่หมายนั่นแหละ <laughs> โดย เนาะซั่นสาวแก้วก็สิบ่รบกวนทางเอื้อยเพิ่นหลายเนาะเพราะว่าทางทีมงาน YouTube เฮาก็มาหลายพอสมควรมื้อนี้พ่อพี่น้อง
กินน้ำ
โดยก็ซั่นก็สิได้ลาทางเอื้อยเพิ่นเลย เออเอาลงเสื้อนะ
เอาลงล่ะ
เอออ่ะสั้นก็สิได้ขอตัวกลับก่อนเด้อเสยเด้อโดยสบายด
สบายีดีเนาะ
เอ้ย โอเคเนาะพี่น้องตอนนี้สาวแก้วก็โอ้ลมนำทาง สาว บัวคำเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วพ่อพี่น้องเนาะกระทั่งที่ว่า FC เบิดทุกคนทุกคนนั่นแหละ ที่ฝากมาถามว่าอยากได้เบอร์หรืออยากได้เฟซได้ไลน์เพิ่นกับเพิ่นว่าบ่มีโทรศัพท์เนาะ ก็ต้องขอโทษขออภัยนะพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดทุกคนทุกคนโดยป้าแบบเนาะ ครอบครัวเพิ่นก็น่าสงสารหลายหลายเนาะเพราะว่าเพิ่น บ่มีผู้พาเฮ็ดพาสร้างแต่ว่าอีกอย่างเนาะเพิ่นก็บ่มี เอ้ยบ่แม่นขอโทษขออภัยอีกอย่างเพิ่นก็เป็นพยาธิประจำตัวนี่เพิ่นว่า เพิ่น เป็นนิ่ว ทงบีพ่อพี่น้องแต่ว่าบ่มีเงินมีคำสิไปปิ่นไปปัวเนาะ โดย ฝากในเด้อพ่อพี่น้อง FC ทุกคนเนาะ ไผมีความคิดเห็นอะไรเนาะหรือว่าแบบว่าวิธีที่ว่าบ่ได้ปาดบ่ได้หยังก็ ฝากมาเสนอเพิ่นแหน่เนาะหรือว่าติดต่อมาหาทางสาวแก้วก็ได้พ่อพี่น้องเลยเนาะ โดยการรักษานะโดยกระสั้นเนาะมาวันนี้ทางสาวแก้วก็จะได้ขอจบคลิปลงเพียงแค่นี้พ่อพี่น้อง พบกันในคลิปหน้าเด้อนะสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีบ๊ายบาย